ไม่มีใครตอบเลย
นะ ก็อยู่ดิสล่าง อ๋อทีมอ ไป ไปเลย
<laughs> แมวเปิดปืน
<laughs> เปิดปืนเลยเหรอ
เนี่ยเขาบัฟมารออะแมวใครนะ
โอ้โห โอ้โห
คนที่พิมพ์สี่ เข้าโอ๊ตเหรอ เขาวิ่งมาบัฟอ่ะ
เราน่าจะต้องพิมพ์บอกอะพี่
หมาก็บัฟ
เอ้ย เหลือคนเดียว เรียบร้อย อย่างนาน สะท้อนเข้าหน้าตัวเองด้วย
อืม
เรียบร้อยเฮ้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 ยสะท้อน เรียบร้อยไอเอิร์ธแพ้ อืม
ถ้ากับทีมสี่ชนะ
ทีมสี่ชนะ
อะไรวะ
อ่ะ ไป
พี่บอกตีเลย ตีกัน หนึ่งสองสามนั่งนิ่งกันทุกคนเลย
เอาไม่ได้มันต้องมุมมองนี้ถูกป่ะ
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย <laughs> มันต้องเดี๋ยวมันต้องเอากรรมการคนมาให้ตะโพกข่าแล้วให้ไลค์
อืมมันดูยากอ่ะ
ไม่
หรือมันต้องเอาอีกคนมาช่วยอ่ะช่วยฆ่าผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืมต้องไม่เรายืมคนมาช่วยฆ่าก็ได้
เนี่ย
ก็เอากระต่าย
พี่เกมอะไรอย่างเงี้ย
ส่งเข้าไปก็ได้
ไม่ได้เล่นอะ
พี่โบก็เอากระต่ายมายาทองยาพิษกระบองเพชรใส่ตัว
เอาคนไปฆ่าแล้วจะไหวปะ
มันจะกลัวมันจะนานนะเด็
เออก็จริง
เดี๋ยวพี่พงษ์นับเลยพี่
ลุยเลย ตู้ไดโรกัน
เออ
เอา โอ้โห ข่าวอย่างนี้ เออ
ไข่หวานยังอึดอ่ะ โอ้โห
เหลือแค่เอิร์ธแล้วปะ
ใช่ใช่ใช่ ไข่หวานยังอึดอ่ะ
ทีมไข่หวานชนะนะ
อืม
เอาเลยจับเลยจับเลย
เมื่อกี้ไข่ยังเช้ามาก
ถ้ามันเข้าที่ผมว่ามันก็จะไวอยู่พี่
จริงครับ
ผมยิ้มได้ แรกๆมันยังแบบ ผมยังมึนๆอยู่
ใครบัฟอะ สารภาพบาปมา
ห้ามบัฟนะห้ามบัฟนะพูดไปเขาก็ไม่รู้อีกอะ
ไม่รู้เรื่องไงเนี่ยไอ้ท็อปบัฟทำไม
เปิดสะท้อน ผมเปิดสะท้อน พี่โฟกอยู่ไหน
นี่นี่นี่มา
โอ้พี่โฟก
โอ้ยเฮ้ย
โอ้โห เต็มหน้าเลย
ขอโทษพี่ผมลืมผมขอโทษพี่ผมลืมเชี่ยผมไปเปิด สะท้อน
แมวดวงกุด
ผมขอโทษผมลืม เชี่ย
จบแตก
แล้วขยันอีเบทด้วยนะ
เออ เดี๋ยวเขาตัวอื่นมาวะ
ลงคิด
มาพร้อมนะพร้อมกันหนึ่ง อื้อหือคาวอ่ะ โอ้โหหลับก่อนละหนึ่ง ต้องเอาคาให้ได้ครับ
สวยงามครับสวยงาม
เออ ครับยังไม่ตายนี่หว่า
ออกมาแกะครับ แพนด้าเอาพี่เฮนก่อนแล้วครับไอเอิร์ธ
เออแต่คิดหนักจะเอาคาหรือแกะก่อนตอนนี้ไม่แต่คิดหนักบอกเลย
เอาคิดหนักเอาเออ
ใช่
ช็อตก็ไม่ติด
ถ้าแกะตายก็ยังเหลือคาวใช่ป่ะแต่ถ้าแกะมันไม่ตายทีคาวก็เขาก็ฮิวคาวเรื่อยๆอ่ะเฮนรี่อย่าไปไกลนะเฮนรี่
เอาไงครับพี่ท็อปเอาไงครับ อือหือ
โอ้ว่าหมดใช่ไหมน่ะ
หมด
แต่เออได้เปรียบอยู่นะ
เอาละครับ ใช่ได้ดูดได้ดูด
โอ้โห
เอิร์ธแตก
เอิร์ธโดนตาหมีว่ะ เอิร์ธโดนตาหมีว่ะ
เรียบร้อยครับเหลือหนึ่ง
จากคูเห็นหมีชนะทีมหนึ่ง
อาคูเห็นบี
สาคูเห็นหมี
ชื่อนี้
เฮ้ยจะมีบัฟว่ะ
มา
จะมีเริ่มเปิด
ลงล่างหน่อยลงล่างหน่อย ลงล่างหน่อยครับ โอ้โหเหี้ยเขายังเบาเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตายตายวะหมดวะใช่ปะมีแค่นี้ใช่ไหมมีคนอื่นอีกไหม
ไอ้มี
โอเค หนึ่ง สอง สาม
ดูจอพี่โฟกเว้ย
จริง
พี่ตาจะทำยังไงครับหมาไปแล้วครับพี่ตาอูพี่ตาแรงอยู่นะ โอ้โห
โอ้โห
เอาเรื่องอยู่อะเรื่องแมวอะบอกเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหฟันหลังมะ
เฮ้ยฟันหลังว่า
การตุน
เหลือไอ้ตุ่น
คือเหลือแค่ไข่หวานคนเดียว
แตกแล้วน่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อยโอ้โห ไวจัด
เชี่ย พี่ตาโคตรแบก
ทีมพี่เฮนพร้อมแล้ว
ว่าใครสวยที่สุดในเมืองนี้
ยืนแยก ยืนแยก เริ่มได้ มา
ปักษาสวรรค์
แพ้สะท้อนแล้วครับ
เฮนรี่เล่นหลังตลอดเลยอ่ะ จะออกเขตเนี่ยเฮนรี่น่ะ นิดหน่อยก็
เออ เพนกวินเกาะแตก
นี่ไงพี่เกมเอาแล้วนี่ไง
เฮียไม่ได้ดูข้างหลังเลย
โอ้โหจะชาหนาจัดอะ ไม่ทันละทีมตายไปสองละ
โอ้เหลือพี่เกมคนเดียวเองเหรอวะ
ทุกคนอย่ายอมแพ้นะ
น้องสาคูไม่ใช่เล่นๆนั่นน่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ชุด
หนูมาลี
SM ใส่ได้ปะวะ
เอ็มใส่ได้เอ็มใส่ได้ใส่เลยสเตย์มันบวกนิดเดียวพี่
ใช่
SM จริงๆหรือเปล่า
เออต้องดูเอเป็นห้าห้ามเรียนยันนะ
เดี๋ยวเอ๊ะ
ปักษาสวรรค์
พีไม่ได้พีมันเกินไป
ผีเป็นไฟชั่นนั้นไม่ได้บอกเลย
ไม่พีสเตย์พีมันบวกอย่างละ13อ่ะ
มันได้เอเจ
มันเกินไป
มันบวก พวก ชาพวกอะไรพวกเนี้ย วิทย์อะไรพวกเนี้ย เอจิ โอ้โห
น้องสาวคูไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย
โอเคทีนี้ไม่มีบัฟ โอเค
โอเคนะ
โอเคพี่
แป๊บนึงหนึ่ง
มาแล้ว
ต้องจับอยากคนนะ
นี่
เขาจะเอาคาได้ไหมเขาจะเอาคาได้ไหมแต่เหลือคาคนเดียวเหรอที่เหลือตายหมดเหรอ
มาครับ สามไทยครับสามไทย
พี่ปุ้ย อือหือ
อือหือ
สะท้อนเข้าเอิร์ธเอิร์ธโดนสะท้อนเฉย แต่เขารู้หมดเลยนะตัวไหนตัวจริงตัวไหนตัวปลอม
ใช่ใช่ใช่ โอ้โห
นี่เหรอแมวตัวเดียวนะ
พอเขาเหลือนี่คากับ
พัน โอ้โห
ยังเหลือกิ้งก่ากิ้งก่า
อืม
เด็กกาจิมมี่
กาทะเล
กากกับ แมว แต่
กาทะเลแล้วด้วย
แต่ ต้องเอาแมวให้ลงอ่ะ กาผมว่าไม่ยากกว่าแพนด้า
มาบางด้วย แต่มันหายตัว
แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาไปเอากิ้งก่าก็ได้นะ
ดูดได้
ใช่ใช่ใช่เอากาก่อนอะ
ไม่อยากเสียเวลา
มันตอดอะ
แล้วบอกเลยว่าพิตต้าแมวสเต็ปแกดีมาก
ใช่ใช่
นี่ผมบอกเลย step นี้ใช่เลย
โอ้
สเต็ปแกดีมาก
อ่ะพี่เจ
ปลายังไงก็โดน
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะผมไปลง1/8เขาอ่ะ เขาแม่งเล่นโคตรนิ่งอ่ะโอ้โหเฮีย
เรียบร้อยโดนฟ้าผ่า
สุดอ่ะบอกเลยคนนี้สเปคสเปคเลยอะ
กรรมการมาตายหน่อยกรรมการ
กรรมการ
ในทีม
ตาหมีมาตายหน่อยตาหมีมาตายหน่อย
เจอใครวะ
ทีมสองชนะนะทีมสองชนะ
กีสองชนะใช่ไหม
เทียม
จิมมี่ชนะ
โอ้แล้วปลาโคตรแรงอ่ะ
เอ้า เอ้า เอ้ากรรมการกรรมการทำไมทำงี้ กรรมการเปิดสะท้อน
เอาจิมมี่ตาย พร้อมตาย
โอเค
เดี๋ยวรอเขาดีขึ้นมาก่อนทีมสองอ่ะขวา ขวาขวา ขวา ขวาเชื่อดิเอิร์ธ เอิร์ธเป็นซ้ายเจ๋ ต้องมีมาฆ่าผมตรงนี้เลยเหมือนเดิมเลย
เอ้าผิด
โอเคฝั่งหนูเขาพร้อมปะเขายืนตามจุดหรือปะ
อ้าวใครวะ
แพนด้าหายไปไหนอะ
โอเคตามจุดละ
อ๋อแพนด้าอยู่นี่
แอบหลังหน่อยนะ
อืมหลังไม่เป็นไร
แอบฝั่งหนึ่งนี่แอบหลังไว้หน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรหน่อยเดียว
หลังหน่อยไม่เป็นไร
ไม่เลยแนวต้นไม้ก็โอเคแล้ว
ใช่
ไม่เลยแนวต้นไม้แหม่แต่ตาหมีก็แอบเลยแนวต้นไม้อยู่นะ <laughs> เราอะ
ผมคาวสอง
ไม่ผมอยู่ตรงเขาเลย
แต่ถ้าไม่เก็บไข่หวานมันก็น่ารำคาญเหมือนกันนะป้อมแม่งยิง
แมวอ่ะแมวจะทำงานยากเลย
อืมแมวอะเล่นยากดูจากคาวฝั่งเขาตายแล้ว
เพราะถ้าเข้าหน่อยมันก็จะมา
ผมคิดสูตรปราบค้างคาวได้แล้วยังไงล่ะ
ขายไหมขายไหมขายไหม
ไม่ขายไม่บอกหรอก
เฮ้ยถ้าขายมาห้ามใช้นะ
ไม่ขายไม่บอกหรอก
ถ้าแมวท็อปมันไม่สะท้อนเลยวะสุ่มอย่างเฟลเลย คาวสองเลยวะ เออ อ๋อโดนคาวดิสล้างตาเหม โอเค
5 กับ 1รอบท้ายมีใครเปลี่ยนอันดับปะ โอเค5จะมีโอกาสเปลี่ยนอันดับไหม พี่พงษ์ไม่น้ำหน่อยครับ
เอ้ยสูตรลับกูแม่ง ขาดไปนิดเดียวอ่ะไอสัตว์
โอ้ขนาดคาวไม่มีเซ็ตยังได้2,080เลยเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวมึงดูสุดลับน้องสาวครูนะกูเห็นแล้วกูเมื่อกี้กูเห็นที่คุยกันมึงดูสุดลับน้องสาวครูนะ
ระยะปลาย
สูตรลับกูขาด1 SP อ่ะแม่งเอ้ย อย่างเซ็งเลย
เนี่ยมัน มา
ตอนมันพร้อมนะ ตาเหมมาถึงโดนชามว่ะ แกะล้างนะ
เขามีแก่ เรียบร้อยโดนชาหมูไอ้เหี้ย เนี่ยสูตรลับน้องสาวครูชาหมูไอ้
อือหือ
เรียบร้อย หมด
โอ้ทีมเขายังอยู่กันหมดเลยอ่ะสามตัวเลยเหรอ
ใช่สูตรลับน้องสาวครูอะ
เออ เราจะมาแก้ตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วด้วยเหมือนรอบคนละรอบสุดท้ายแล้วด้วย
ใช่มันแก้กันไม่ได้พี่มันแบบมันตาเดียวเลยอะ
อืม อืมสูตรลับ
ชื่อสูตรลับน้องสาวครูจริงว่ะ
สาคูแบบเอาเรื่องนะ ค่ะไม่ค่อยได้เห็นเล่นคราวแล้วเนี่ยสาคู
เออ สูตรลับน้องสาวครูไอ้กูเห็น
ทีมไหนชนะ
ทางนี้
แต่ห่วงคุงซุยเนี่ยคือหลุมศพ
นี่
พี่เกมนำแล้ววิ่งซ้ายเหมือนรอบนั้นอะ
ทีมนี้ทำผิดทางอีกแล้วไอ้ทีมเนี้ย
ใครอ่ะพี่เกมเหรอ
พี่เกมอ่ะสองรอบละ พี่เกม
ไอ้รอบแรกกูวิ่งมาเอ๊ะทำไมฝั่งนู้นมีเสาฝั่งกูเสาหายไปไหนวะ
มาข้ามนะครับ
ไอ้เชี่ย พี่
แล้วเขาวิ่งบนไปนู่นแล้วอ่ะ
เกมมันวิ่ง
แล้วแบบนับแล้วอ่ะแล้วมันนับแล้วอ่ะ
ดูมัน
อ่ะข้าน่ะ ไข่หวานอยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ ไปตามมันอยู่เนี่ย
ต้องรอไข่หวานก่อน แต่ใจรักใส่ผมเลย
อยู่ไหน
เอ้ยไม่มีการบัฟกันเลยว่ะเออ
ไอ้เหี้ย คนนี่ต้องไปตามไอ้เกม ไอ้เหี้ยนอนสบายใจเลยไอ้เกม
ไม่ร้องมัน
เชียร์สลับกันไหนเนี่ย
เหี้ย
แล้วแมวไปเกมไม่รู้เหรอนะว่าต้องเอาแกะก่อนนะ
นี่จิมมี่ไม่อยู่เพื่อนเลย
อ๋อ มันก็ชุบ
จิมมี่คือทิ้งข้าวเลยนะ
ทอดทิ้งเนี่ยทอดทิ้งจัดอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
อืมเมื่อกี้อยู่กับอยู่ก็กระตุก เออหมาตรงนี้ดิ
เขียว
เดี๋ยวสองสองเหรอ
สอนแสง
ใช่ใช่
แต่ทีมนี้มีแกะ
ใช่โคตรเสียเปรียบอะ
แต่อันนี้ขอพูดหน่อยนะทีมในเกมมาเสียเปรียบเรื่องหมาหมาเขา มัน
ใช่ใช่
เล่นยากมาก
เอพี
ใช่มันเขาก็เล่นหมาพุ่งแต่ SP เขาไม่ถึงไง จริงๆเขา ทีมพี่เกมก็อาจจะเป็นรองคนอื่นเยอะอะ เวลด้วย
เอพีไม่พอเปิดดำด้วย
ใช่มันทำอะไรแทบไม่ได้อันนี้คือแบบพูดแบบไอ้นี่เลยอะ
หนักชุดด้วยเนาะ
เอ้ยลุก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 
สนุก
มีแต่แบบถ้าแบบ คอยเข้าหาแกะแล้วคอยเคาน์เตอร์แมวเคาน์เตอร์แมวแต่ล็อกแกะอันเนี้ยคือจุกแน่นอน
ใช่
ไอ้คนที่แกะเลือดแบบ2,000 3,000อะไรเงี้ยคือแบบไอ้นี่แน่นอนอะแบบ
เรียบร้อย เหลือหนึ่ง
วิทย์
เต็งแน่นอน ฆ่าไม่ตายอ่ะเพราะว่าเซตเราไม่มีเซตไอ้นี่ไงไม่มีเซตละเอ้ยไม่มีเซตยัดกัน
สอนแสงพันธนาการ
ต้องใช้โอกาสลุมอย่างเดียว
แต่จิมมี่มันไม่ได้ชุบคาวมานะเป็นผมชุบคาวมาชุบลุมไม่เกม
มันชุบแล้วพี่
แล้ว
มันชุบแล้ว
แล้ว
ชุบแล้ว
เราตาย
ชุบแล้วใช่ตายไปแล้ว
เอาแหก แป๊บเดียวแหก
ใช่
เอาแกะก็เอาไม่ลงอ่ะ
เอาแกะไม่
เอาไม่ลง
แกะสองตี้อ่ะแกะมีสองทีมใช่ไหม คนหนึ่งเลือด1,900คนหนึ่งเลือด2,100
ที่จะพาเล่นตุน
จริงอะผมก็มอง
ผมเอาแกะลง ทีมผมเอาแกะลงนะ
แล้วที่ผมแกะลง ที่ทีมนี่
ทำไมมันวาบ
คู่ให้หมี พลัง
จากคู่นี้ น้องตาคูพลังเยอะอะ
เปลี่ยนแม่งโคตรแบก
ดี
พี่ไม่ค่อย
จิมมี่มันเล้าอ่ะจิมมี่มันเล้า
อ๋อกูนี่หว่ากูนี่หว่า โทษ
กรรมการฆ่ากรรมการ กรรมการตายหาแล้ว
ผมก็นั่งนิ่งเลยเนี่ย
โอ้ยเหี้ยคอม
<laughs>